สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld แน่นอนค่ะว่ามนุษย์เรานั้นไม่ว่าใครก็ล้วนแล้วแต่มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมาย เพียงพอที่จะใช้อย่างสะดวกสบายไปตลอดทั้งชีวิต แต่ก็มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยเช่นกันนะคะ ที่พวกเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่สำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดจะพาไปชมบรรดาเหล่ามหาเศรษฐี กับการใช้เงินไปกับสิ่งที่เรียกได้ว่าถ้าไม่รวยจริงอย่าหาทำ เพราะมันเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ลองไปชมกันดูนะคะว่าพวกเขาใช้เงินหมดไปกับอะไรกันบ้างค่ะ โทรศัพท์เครื่องละ สิบห้า ล้านเหรียญ แน่นอนค่ะว่าถ้าจะเอ่ยถึงค่ายของโทรศัพท์ที่มีราคาแพงที่สุดหรูหราที่สุดที่ใครหลายคนนะคะก็อยากที่จะได้มันมาเป็นเจ้าของนั้น งานนี้ก็คงต้องยกให้กับ iPhone เขาละค่ะ แต่สำหรับนักธุรกิจนะคะชาวฮ่องกงคนนี้เขาพกโทรศัพท์ iPhone เครื่องละ สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยนะคะก็ราวๆ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งที่แพงแสนแพงแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่า iPhone เครื่องนี้กรอบของมันนั้นทำมาจากกรอบทองคำฝังเพชร แถมเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยก็เป็นเพชรน้ำดี ซึ่งประกอบไปด้วยเพชรดำหายาก ยี่สิบหก กะรัต อีกทั้งตรงปุ่มโฮมนะคะ ก็ยังประดับประดาไปด้วยเพชรขาวสุดหายากอีกด้วยล่ะค่ะ รู้นะคะว่าแอบอิจฉาเขาอยู่ละสิ แต่พนันได้เลยล่ะค่ะว่าถึงแม้จะแพงสักแค่ไหน แต่ถ้าหากทำหล่นขึ้นมาเนี่ยก็พังได้เหมือนกันล่ะค่ะ ปลอกคอสุนัขที่แพงที่สุดในโลก แน่นอนนะคะว่าสำหรับเหล่ามหาเศรษฐีนั้น การที่จะทำอะไรแต่ละอย่างก็ย่อมไม่ธรรมดาเช่นกัน และเมื่อพวกเขาเลี้ยงน้องหมา เชื่อว่าพวกเขานะคะก็คงอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสัตว์เลี้ยงผู้แสนซื่อสัตย์ของเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งคงไม่มีอะไรนะคะที่จะดีไปกว่าดูดีมีระดับใช่ไหมล่ะคะ และนี่ก็คือปลอกคอสุนัขที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ปลอกคอล้อมเพชรนะคะของ I Love Dog Diamond Dog Collar ที่เรียกได้ว่าต่างจากปลอกคอน้องหมาทั่วไป ตรงที่ปลอกคอเส้นนี้ประกอบไปด้วยเพชรถึง ห้าสิบสอง กะรัต จัดเรียงเม็ดเพชรเล็กๆด้วยมือกว่า หนึ่งพันหกร้อย เม็ด ลงบนทองคำขาว สิบแปด เค ที่ผูกติดนะคะกับหนังจระเข้แท้ระดับพรีเมียม ซึ่งเส้นนี้นะคะเสนอราคาเบาๆอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือว่าประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่าน้องหมาตัวไหนใส่นะคะ ก็คงจะกลายเป็นน้องหมาที่มีราคาแพงที่สุดในโลกไปด้วยเช่นกัน เห็นทีหากใส่ปลอกคอเส้นนี้เดินไปไหนมาไหนแล้วก็คงจะต้องอุ้มอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะค่ะ แมนชั่นหรูที่แพงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ แมนชั่นหรูเจ็ดชั้นหลังนี้เป็นที่พักสุดหรูหราที่เหมาะกับเหล่ามหาเศรษฐีอย่างแท้จริง ซึ่งตั้งอยู่นะคะที่สกีรีสอร์ทของเซนต์มอริสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งราคาแมนชั่นหรูหลังนี้ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบ หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะค่ะ ด้วยพื้นที่นะคะสำหรับเล่นสกีแบบส่วนตัวริมเนินเขา โดยเฉพาะ home theater ก็ราคากว่า สี่สิบ ล้านบาทแล้ว อีกทั้งยังมีทะเลสาบใต้ดินที่มีกำแพงซึ่งทำมาจากทองคำ ยี่สิบสี่ เค รวมถึงห้องอาหารนะคะ ก็ยังประดับประดาไปด้วยทองคำอีกด้วย ยังไม่พอนะคะ ยังมีมุมที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาเอลป์ได้อย่างสวยงามอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสวยหรูดูแพง เหมาะสมกับฐานะจริงๆนะคะ แต่สำหรับแอดแล้วขอเป็นบ้านหลังเล็กๆก็พอค่ะ เพราะแค่นี้ก็ขี้เกียจจะทำความสะอาดแล้วล่ะค่ะ อ่างอาบน้ำสุดหรู ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อหลายสิบปีก่อน ถ้าให้เอ่ยชื่อของนักชกอย่างไมค์ไทสัน คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก หนึ่งในนักชกนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบ็อกซิ่ง และเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ ซึ่งตลอดอาชีพนักมวยของเขานั้น เขาทำเงินไปได้เกือบพันล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และแน่นอนนะคะว่าเงินเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้จ่ายยังไงให้หมดเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับไทสันแล้วเรียกได้ว่าเขาใช้เงินเป็นเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะเขานะคะหมดไปกับการซื้อการกินการใช้ที่เรียกได้ว่าดูหรูดูแพง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่างอาบน้ำที่ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค อ่างนี้ล่ะค่ะ เรียกได้ว่าแค่อ่างอ่างเดียวนะคะ ก็ปาเข้าไป สองจุดสาม ล้านเหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นอ่างทองคำที่สั่งทำพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญให้กับภรรยาของเขานั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เงินเยอะๆอย่างนี้ พี่แกก็เคยล้มละลายมาแล้วด้วยล่ะค่ะแต่ตอนนี้นะคะ พี่แกก็กลับมาอยู่ในระยะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่นะคะ บ้านของน้องหมาที่ไม่ธรรมดา เราอาจจะเห็นเหล่ามหาเศรษฐีเขาซื้อสร้อยคอสวยๆมูลค่าน่าใจหายให้น้องหมาใส่กันไปแล้ว ทีนี้นะคะแอดจะพาไปดูบ้านน้องหมาสุดหรูหราที่มีมูลค่าสูงถึง สิบเอ็ด ล้านบาทกันค่ะ ซึ่งบ้านน้องหมาหลังนี้นะคะ เป็นของไฮโซสาวสุดสวย ทายาทของตระกูลดังระดับโลก อย่างแพริสฮิลตันนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่ง Doggy Mansion ของแพริสนั้นนะคะ ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี โดยจะมีทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกัน ซึ่งชั้นแรกนะคะ ก็จะทำเป็นห้องรับแขก ซึ่งมีทั้งโซฟาและก็เบาะของน้องหมา ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนชั้นบนนะคะ ก็จะมีบันไดพาขึ้นไปสู่ระเบียงบ้าน เพื่อให้น้องหมานั้นได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย เรียกได้ว่าประดับประดานะคะ ไปด้วยเฟอร์สุดหรูหรา แถมยังติดแอร์ให้อีกด้วยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยนะคะว่าน้องหมาเหล่านี้เกิดมามีบุญจริงๆนะคะ ห้องน้ำสุดอลังการ คุณอาจจะเห็นอ่างทองคำมูลค่ากว่า สองจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐของไมค์ไทสันกันมาแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่านอกเหนือจากอ่างอาบน้ำแล้ว ยังมีห้องน้ำนะคะที่ทำมาจากทองคำมากมายของเหล่ามหาเศรษฐีที่พวกเขานั้นลงทุนนำทองคำบริสุทธิ์เพื่อที่จะมาสรรสร้างเป็นห้องน้ำในฝันของพวกเขาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ ฝักบัว ชักโครก หรือแม้กระทั่งกระดาษทิชชู่ล้วนแล้วแต่ทำมาจากทองคำทั้งหมดเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคนธรรมดาอย่างเราๆนะคะ ถ้าคิดจะเข้าห้องน้ำของมหาเศรษฐีเหล่านี้ คงต้องถึงกับหายเป็นปลิดทิ้งตั้งแต่ยังไม่ทันปวดเลยนะคะ แต่นั่นคงเป็นความสุขทางใจที่อยากจะบอกว่าไม่รวยจริงอย่าหาทำเลยค่ะ สลักชื่อตัวเองบนเกาะส่วนตัว จะดีแค่ไหน ถ้าหากจะมีพื้นที่ส่วนตัวให้คุณได้สลักชื่อตัวใหญ่ๆ เพียงพอที่จะมองเห็นได้จากห้วงอวกาศ หลายคนนะคะคงคิดว่าใครจะไปทำได้ แต่มันเป็นไปแล้วล่ะค่ะ เชคฮามัดบินฮัมดาน อานายัน สมาชิกราชวงศ์ของเจ้าผู้ครองนครรัฐอาบูดาบี ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้สั่งสลักชื่อตัวเองนะคะบนเกาะอัลฟุตอยซี ซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวของเขาลงบนพื้นทราย โดยตัวอักษรขนาดมหึมาที่เรียกได้ว่าสามารถมองเห็นได้ไกลจากห้วงอวกาศเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยชื่อของฮามัดนั้นถูกสลักด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ โดยมีความยาวตลอดคำถึง สามจุดสอง กิโลเมตร และสูงถึง หนึ่ง กิโลเมตร โดยที่ตัวอักษร H และ A ทั้งหมด รวมถึงตัว M นั้น บางส่วนได้กลายสภาพเป็นแหล่งน้ำใหม่เลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าธรรมดาโลกไม่จำจริงๆนะคะ ผลงานศิลปะที่ไม่ธรรมดา คงเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าผลงานศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากมาก อย่างที่เคยเป็นข่าวดังนะคะ ก็คือผลงานกล้วยแปะเทปที่มีราคาสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ สามจุดเจ็ด ล้านบาท แต่ที่จะพูดถึงนะคะก็คือผลงานซากปลาฉลามชิ้นนี้ต่างหากล่ะคะ ผลงานของศิลปินร่วมสมัยอย่างเดเมียนเฮิร์สภายใต้ผลงานนะคะที่มีชื่อว่าความตายที่คนเป็นไม่แยแส ซึ่งเป็นผลงานของซากปลาฉลามแช่ฟอร์มาลีนในตู้กระจกขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าตั้งชื่อว่าปลาฉลามเฉยๆ ก็คงจะธรรมดาเกินไป แต่พอตั้งชื่อว่าความตายที่คนเป็นไม่แยแส มันกลับฟังดูลุ่มลึกและเข้าถึงได้ยาก จนทำให้ไปถูกใจมหาเศรษฐีอย่างสตีเฟนโคเฮน ที่ทุ่มเงินนะคะไปกว่า แปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ สองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เพื่อซื้อผลงานชิ้นนี้ไปนั่นเองล่ะค่ะ แหมเห็นแล้วรู้สึกชักอยากจะเป็นศิลปินขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จะอิจฉาหรือว่าอะไรดีนะคะ ที่มีเงินเยอะแยะมากมาย จนสามารถที่จะทำในสิ่งที่คนธรรมดาเขาไม่น่าจะทำกันได้ แต่ทว่านั่นก็คือสิทธิ์ของเขาละค่ะ เพราะคนเรานั้นเกิดมาไม่เท่ากัน บางคนก็เกิดมาบนกองเงินกองทอง บางคนนะคะก็ร่ำรวยได้มาจากความพยายามแล้วก็มุ่งมั่นของตัวเอง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใช่ว่าเราจะนอนอยู่เฉยๆ แล้วมันจะวิ่งมาหาหรอกนะคะ เราจะต้องวิ่งไปหามันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความสุข หรือว่าความร่ำรวย ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ แอดเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ